ใจเบิกบาน เยซู โปรดประทาน บ่าวสาวคู่นี้ สุขียืนนาน โปรดผูกพัน บ่าวสาวคู่นี้ สุขียืนนาน
เขาจะได้รู้ว่าเราอยากได้เจ้าสาว และก็เดี๋ยวจะเข้าสู่การประกอบพิธีนะครับ ในส่วนของการประกอบพิธีเนี่ยนะครับ ปกติแล้วผู้ประกอบพิธีจะเป็นผู้ดำเนินรายการไปคนเดียวนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตเป็นพิเศษจากผู้ประกอบพิธีและท่านก็เมตตาอนุญาตนะครับ เพราะผมเห็นว่าไหน
ที่สมกับเขาขึ้นเพราะเหตุนั้น ผู้ชายจึงละบิดามารดาของตนไปผูกพันกับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน
เจ้าอาจารย์วรรณวิภา ศรีสุภา
ขอรับพันตำรวจเอกสุรวิทย์ชัยสิทธิ์ไว้เป็นสามีของข้าพเจ้า
ขอรับพันตำรวจเอกสุรวิทย์ ชัยสิทธิ์ไว้เป็นสามีของข้าพเจ้า
ไม่ว่าท่าน
กระตุ้นเตือนและเป็นกำลังใจพวกเขานะครับ นี่คือหลักสาระสำคัญของการแต่งงานแบบคริสเตียนนะครับ ที่กล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าและต่อหน้าชุมชนนะครับลำดับต่อไปนะครับถือเป็นไฮไลท์เหมือนกันจะเป็นพิธีสวมแหวนนะครับ โดยท่านผู้ประกอบพิธีจะถามเจ้าบ่าวว่ามีสัญลักษณ์อะไร เจ้าบ่าวก็จะตอบว่ามีแหวน ท่านผู้ประกอบพิธีก็จะพูดถึงความสำคัญของแหวนนะครับ แล้วก็จะทำแบบเดียวกันกับเจ้าสาว แล้วก็ให้เขาทั้งสองได้สวมแหวน ขอเรียนเชิญท่านผู้ประกอบพิธีครับ
ทำเป็นวงกลมหารอยต่อประสานกันไม่ได้ เป็นสัญลักษณ์ของการไม่มีวันสิ้นสุดดังนั้นขอให้ความรักของท่านทั้งสองจงยั่งยืนสืบไป จงสวมแหวนนี้ที่นิ้วนางมือซ้ายของเจ้าบ่าว เขาและร่างกายของเขาตลอดเวลา ขอให้พลังและฤทธิ์เดชอำนาจของพระองค์ อยู่ในชีวิตของเขาขอพระองค์ทรงเมตตาให้เขานั้นมีจิตใจที่ร่าเริงและแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา เต็มไปด้วยความรักที่พระองค์ทรงประทานให้ลูกขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนนะ
มาเป็น ให้คำแนะนำบ้างนะ <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ท่านทั้งสองได้มีโอกาสได้เข้าสู่พิธีสำคัญ แหวนที่ท่านใส่สวมใส่ร่วมกันนั้นให้เป็นสัญลักษณ์เตือนใจของท่านว่า มีความสำคัญมากที่เราจะต้องรักษากันและกันไว้ นะครับเราเป็นเนื้อเดียวกันนะครับพี่น้องที่รักครับที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนการมีพระเยซูคริสต์นั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเป็นสิ่งที่จะช่วยท่านในทุกเรื่อง ถ้าท่านเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์จะช่วยท่าน คำขอในทุกเรื่องพระองค์จะทรง ตอบตามพระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ดี ผมอยากให้ทั้งสองได้ผูกพันกันด้วยพระวจนะของพระเจ้า
ให้เธอได้ชื่นชม เธอรู้ไหม มีใครบางคนบอกรักเธอ อยากบอกเธอ ให้เธอได้รู้สึกอุ่นหัวใจ จะบอกเธอหนึ่งหนึ่งคำว่ารัก บอกกับเธอว่ารัก บอกคำว่ารักเธอ จากพระเยซู บอกสักพันล้านครั้ง บอกอีกหมื่นล้านหน ว่าความรักยิ่งใหญ่ อยากบอกเธอ ให้เธอได้รู้สึกอุ่นหัวใจ จากพระเยซู บอกสักพันล้านครั้ง บอกอีกหมื่นล้านหน ว่าความรักยิ่ง ใหญ่ จากพระองค์นั้น ไม่มีสิ่ง ใด จะมาแทนความรักเธอ บอกสักพันล้านครั้ง บอกอีกหมื่นล้านหน ว่าความรักยิ่งใหญ่ จากพระองค์นั้น
นี่คือภาพแห่งความชื่นชมยินดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่วันนี้เป็นพยานนะครับ คู่สมรสใหม่ได้เตรียมอาหารไว้เลี้ยงต้อนรับทุกท่านนะครับ แต่เราต้องปรับพื้นที่ตรงบริเวณนี้ที่เรากำลังนั่งกันอยู่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับมูฟจากตรงนี้ไปถ่ายรูปเลยนะครับ ส่วนประพิธีเดี๋ยวตอนจากนี้เราก็จะถ่ายรูปนะฮะเชิญเคลื่อนไปถ่ายรูปกับคู่สมรสใหม่ด้านบนซุ้มเลยนะครับ ด้านหน้าซุ้มเลยนะครับเดี๋ยว
บอกเลยว่ามี
ขอบคุณพระเจ้าที่ให้มีวันนี้ ขอบคุณศิษยาภิบาล อาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมากมาย ในความรักที่พระเจ้าประทานผ่าน ทั้งอาจารย์ศิษยาภิบาล พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามา แม้ไกลแค่ไหน พี่น้องก็มา นี่คือมาด้วยหัวใจ และช่วยข้าพเจ้าด้วยหัวใจ ข้าพเจ้าไม่มีอะไรให้พี่น้องมากมาย นอกจากหัวใจเช่นกันค่ะ ขอบพระ